อาหารบ้านๆครับ สไตล์ชาวทะเลไม่ต้องอะไรมากมาย ยำไข่แมงดาถ้วยครับผม สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะฮะกับช่องกินอร่อยสไตล์ชาวเล วันนี้มารับแสงอาทิตย์ก่อนตกก่อนตกน้ำนะฮะวันนี้ เมนูบ้านๆครับผม ยำไข่แมงดา แล้วก็มี ขาไก่ซุปเปอร์มาแนมนะฮะ นี่ครับผม ยั่วๆเลย นะฮะ นี่ครับผม
ว้าว
โอ้โหเป็นไงโอเคมาทานด้วยกันครับผม ยำมาสุดๆเลยวันนี้ นี่ฮะ เป็นหม้อเป็นหม้อ สุดยอดครับผม โอเค เดี๋ยวโรยนิดหน่อยใบสะระแหน่ โอเคครับผม มันเป็น แมงดาถ้วยนะฮะแมงดาถ้วยก็คือเป็นแมงดาพันถ้วยก็คือไม่ใหญ่มาก ไข่มันก็เนี่ยฮะประมาณเนี้ย ถ้าเป็นแมงดาจานมันก็จะอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นวัตถุดิบที่ได้มาจากเรือนะครับผม มา ทานกัน ยำใส่มะม่วงใส่ขาใส่แขนมันหมดฮะ บรรยากาศเหมือนเดิมนะฮะ ชายทะเลบ้านผมครับอ่างศิลา อ่างศิลาบ้านผมครับอ่างศิลาบ้านเราถิ่นประมงดงปูม้าเหมือนเดิม เนี่ย เมนูนี้นะฮะใครอยาก ไปทำทานเองนะฮะต้องคนชำนาญจริงๆ เพราะว่ามันมีที่ส่วนอันตรายอยู่เหมือนกันนะฮะ ต้องคนที่ทำเป็นต้องเป็นประมงพื้นบ้านบางคนก็ทำเป็น ผมยังทำไม่เป็นเลยนะนี่เพื่อนทำให้ ขาไก่ซุปเปอร์มาแนม เมนูบ้านๆครับ ยำไข่แมงดา เป็นแมงดาถ้วยย้ำนะฮะว่าอย่าไปทำทานเองมันอันตราย มันมีเส้นมีอะไรอยู่นะครับผม ต้องคนชำนาญจริงๆฮะ ลมจะแรงหน่อยฮะ อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ ใส่มะม่วงเปรี้ยวๆครับผม บรรยากาศพระอาทิตย์จะรับฟ้านะครับผม กับยำไข่แมงดาบ้านๆ แมงดาถ้วยก็จะตัวประมาณนี้ เผ็ดๆมันๆครับผม อาหารบ้านๆครับสไตล์ชาวทะเลไม่ต้องอะไรมากมาย ยำไข่แมงดาถ้วยครับผม ง่ายๆครับผม อร่อยมัน เป็นอาหารของ ประมงพื้นบ้าน แมงดาถ้วย นะฮะ แต่เขาบอกฮะต้องคนทำเป็นนะฮะ บรรยากาศยามเย็นครับของอ่างศิลาบ้านผมดูได้นะฮะ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า มาครับผม ขอบคุณนะฮะท่านที่กดไลค์กดแชร์กับผมแล้วกดติดตามให้กับผมนะฮะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ช่องใหม่ นี่ขามันครับผมขามัน สำหรับเมนูนี้นะฮะ ยำไข่แมงดา ยำไข่แมงดาถ้วยนะฮะ เป็นเมนูที่ ไม่ได้ทำกันง่ายๆ ต้องคนทำเป็นนะฮะเน้นครับต้องเป็นคนทำเป็นนะฮะ เพราะว่ามีเส้นเมาเส้นอะไรอยู่นะฮะ เป็นเมนูที่ หาทานได้ตามร้านอาหารแต่ว่า แมงดาถ้วยนี่เขาไม่นิยมกัน นะฮะ แต่อร่อยครับผมเป็นอาหารพื้นบ้าน สำหรับคลิปนี้ ยำแมงดาถ้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับผมว่าจะนำอะไรมาทานให้ท่านชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น ยำไข่แมงดากับบรรยากาศบ้านๆเหมือนเดิม สำหรับท่านที่คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นะฮะว่าอยากให้ผมทานนั่นทานนี่เดี๋ยวผมจะจัดไล่คิวให้เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เห็นนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับผมทุกๆคลิป เหมือนเดิมนะฮะคลิปนี้เดี๋ยวเรา ชมบรรยากาศกันนิดนึง นะฮะ ให้น้องเขา นำกล้องชมบรรยากาศนิดนึงก่อนที่เราจะลากันครับผม นี่คือบรรยากาศยามเย็นครับ ของบ้านผม บรรยากาศเหมือนเดิมนะฮะ คือมุมนี้มันเป็นมุมที่รับแสงพระอาทิตย์นะฮะเป็นมุมที่เรา เห็นกันแล้วมันสบายตา นะฮะดูฮะ นี่ครับทะเลอ่างศิลาบ้านเรา วิถีชีวิต ของชาวประมงก็จะอยู่แถวนี้ฮะชายฝั่งนี้นะครับผม ตามนี้แต่ช่วงนี้น้ำมันจะแห้งหน่อยนึง นี่ก็เป็นสะพานปลาเหมือนเดิมครับผม ผมจะพาที่เก่าๆ เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ สำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อๆไปในคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะนำอะไรมาทายให้ท่านชมกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ